ช่วง เงงงางทางนี้
หลังจากดูแลสุขภาพแล้ว ถ้าเป็นพี่น้องมุสลิมก็ต้องไปทำพิธีทางศาสนากันนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางมันจะแพงสักแค่ไหนเราก็เต็มใจ ไส้กรอก AFM ครับ ผลิตภัณฑ์นี้เขาอยากจะร่วมแสดงความยินดีในพิธีอุมเราะห์ของพี่น้องมุสลิม ก็เลยถือโอกาสมาบอกว่า AFM Startup จะคืนกำไรให้ลูกค้า ด้วยการลุ้นมอบตั๋วไปอุมเราะห์ครับ ไปทำพิธีอุมเราะห์เพียงซื้อสินค้า AFM Startup เขียนชื่อสกุลและเบอร์โทรศัพท์หลังใบเสร็จ หยอดลงกล่อง กิจกรรมก็เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเริ่มอยู่ที่ร้าน My Food ทุกสาขายกเว้นสาขาสุไหงโกลกนะครับ และเขาก็จะมีการจับรางวัลกันในวันที่ เจ็ด ต้นปีหน้า เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ร้าน My Food สาขารามัน ติดต่อได้ครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด รีบไปซื้อไส้กรอก AFM ที่ร้าน My Food แล้วเขียนใบนะครับที่จะมอบตั๋วลุ้น ไปทำพิธีอุมเราะห์กันครับ